สวัสดีครับเพื่อนๆ พามาชมต้นกล้าซีรีนา ไอ พี อาร์ หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ อืม สวยนะ อ่า กะว่าจะเก็บไว้ ทำพันธุ์นะ เดี๋ยวอนาคตก่อน อนาคตถ้ามีใครสนใจ ค่อยว่ากันนะครับ ตอนนี้ขอ <laughs> สะสมไว้เป็น กราพันธุ์กันนะ อืม แข็งแรงมากนะพันธุ์นี้ ไม่รู้ทำไม มัน มันจะเขียวเป็นพิเศษหน่อยนะ อืม ยอด ยอดเขาก็สวยด้วยนะ ผมไปแอบสืบมารู้สึกพันธุ์นี้เขาว่ามัน มีเปอร์เซ็นต์กลายพันธุ์เยอะนะ ไม่รู้จริงหรือเปล่า ต้องไปถามพี่เคเรต แห่งน่านแล้วนะ ไม่รู้ว่าจริงอย่างที่ Coffee World เขาว่าหรือเปล่านะ ถ้าใช่คงต้อง ต้องใช้วิธีนี้หรือเปล่า <laughs> แบบเนี้ย แบบ <coughs> ผมกำ- กำลังใช้วิธี ชำเอานะครับ ผมก็ตัด ตัดยอดแกวก ตรงนี้นะ ตัดแกวกตรงนี้ แล้วก็ แมบ มา ตรงนี้ แล้วก็ชำเอา อันนี้ผมชำหมดเลยนะครับ แกงนี้ ใช้วิธีชำเอา ผมหวังว่ามันจะไม่ไกลพันนะ หวังอย่างนั้นนะ เว้นแต่ว่ามันกลายพันธุ์มาจากต้นทางนะ อันนั้นก็ ก็คงเลี่ยงไม่ได้เนาะ ก็คงต้องทำใจ แต่หวังว่าวิธีนี้น่าจะคงพันธุ์ของมันไว้ได้ดีที่สุด แต่ว่ามันน่าจะเสี่ยง อากาศแล้งหน่อยนะ ผมคิดว่า เพราะว่ามันเนื่องจากว่า มันไม่มีรากแก้วเนาะ ไม่มีรากแก้วเหมือนต้นแม่ แม่พันธุ์เนี่ย ที่มันมีรากแก้วยังเข้าไปข้างใน ลึกๆหน่อย เวลาเจอแล้งขึ้นมา เปอร์เซ็นต์รอดก็เยอะขึ้นนะ ปี ปีไหนถ้าเกิดมันแล้งจัดเงี้ย ไม่รู้ มีผู้รู้หรือเปล่า ผู้รู้ที่ดูคลิปนี้นะ <laughs> แนะนำผมได้นะครับ เคยท่านเคยลองหรือยังครับว่า ปักชำแล้ว มันทนแล้งไหม หรือเพื่อนๆผู้ติดตามหรือคนที่ชมนะครับถ้าใครรู้บอกด้วยนะครับ เผื่อว่าจะได้แบบตัดสินใจทำ จริงจังหน่อย